วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่ทุกคนรู้จักโดยทั่วไปในชื่อของวัดพระแก้วนะครับ เป็นวัดที่สำคัญและมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ตั้งอยู่ในเขตพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร วัดพระแก้วนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของไทยนะครับ วัดพระแก้วมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับ และเป็นศูนย์กลางความเชื่อของคนไทย
ประวัติศาสตร์ของวัดพระแก้ว การสร้างวัดพระแก้ว วัดพระแก้วถูกสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 แห่งวงศ์จักรี ในปีพ.ศ. 2325 พร้อมกับการสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงใหม่ วัดพระแก้วเป็นส่วนหนึ่งของพระบรมมหาราชวัง และถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นวัดประจำพระราชวัง พระแก้วมรกตถูกอัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทน์ ประเทศลาว และเป็นพระพุทธรูปที่ได้รับการบูชามาแต่โบราณกาล วัดพระแก้วถือเป็นศูนย์กลางของศาสนา และเป็นที่องค์ประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ของพระมหากษัตริย์ไทย 2. การบูรณะและปรับปรุงวัด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา วัดพระแก้วได้รับการบูรณะและปรับปรุงหลายครั้ง โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 5 ซึ่งได้มีการขยายและปรับปรุงพระอุโบสถ และปลูกสิ่งสร้างอื่น ๆ ให้มีความงดงามยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในสมัยรัชกาลที่ 7 ได้มีการปรับปรุงอาคารและศิลปกรรมในวัดพระแก้ว ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และยังคงรักษาความงดงาม ความศักดิ์สิทธิ์ของวัดไว้จนถึงปัจจุบัน
ตำนานเกี่ยวกับพระแก้วมรกต ตำนานการค้นพบพระแก้วมรกต ตามตำนานพระแก้วมรกตถูกค้นพบครั้งแรกในปี พ.ศ. 1977 ในเจดีย์ที่วัดพระแก้ว ในเมืองเชียงราย โดยพระพุทธรูปถูกพบห่อหุ้มด้วยปูนจนมีลักษณะเหมือนพระพุทธรูปดินเผาทั่วไป แต่เมื่อปูนบนพระพุทธรูปบางส่วนหลุดออกมา เนื่องจากถูกฟ้าผ่า ผู้คนจึงพบว่าพระพุทธรูปจริงๆ นั้นเป็นพระพุทธรูปมรกตล้ำค่า จากนั้นพระแก้วมรกตถูกอัญเชิญไปยังหลายเมือง เช่น เชียงใหม่ ลำปาง และเวียงจันทน์ ก่อนที่จะนำมาไว้ในวัดพระแก้วที่กรุงเทพมหานคร ตำนานพระแก้วมรกตนำมาสู่กรุงเทพ หลังจากพระแก้วมรกตถูกค้นพบที่เชียงราย พระพุทธรูปองค์นี้ได้เคลื่อนย้ายไปยังเมืองต่างๆ ในอาณาจักรล้านนา และต่อมาในอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งในระหว่างนั้น พระแก้วมรกตกลายเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความเป็นสิริมงคล ในปี พ.ศ. 2321 พระแก้วมรกตถูกอัญเชิญมาที่กรุงเทพมหานคร โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และประดิษฐานอยู่ในวัดพระแก้ว ซึ่งกลายเป็นที่ตั้งประจำพระราชวังแห่งใหม่
สถาปัตยกรรมในวัดพระแก้ว พระอุโบสถเป็นอาคารหลักของวัดพระแก้ว ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สถาปัตยกรรมของพระอุโบสถเป็นแบบไทยประเพณี มีลักษณะเด่นคือ หลังคาซ้อนกันสามชั้น ประดับด้วยช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ และกระจกสีที่สะท้อนแสงได้งดงาม ฐานของพระอุโบสถยกสูง ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น และเครื่องกระเบื้อง ภายในประดิษฐานพระแก้วมรกต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญที่สุดของวัด พระศรีรัตนเจดีย์ เป็นเจดีย์ทรงระฆังมีสีแสงทองอร่าม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระอุโบสถ สถาปัตยกรรมของพระศรีรัตนเจดีย์แสดงถึงความเป็นไทยแบบดั้งเดิม โดยเฉพาะลวดลายประดับที่ละเอียดและสวยงาม เชื่อกันว่าภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ปราสาทพระเทพบิดร เป็นอาคารที่มีสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างไทยและตะวันตก ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของพระอุโบสถ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ลักษณะของปราสาทพระเทพบิดร แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไทยในยุคที่มีการรับอิทธิพลจากตะวันตก ระเบียงคด เป็นทางเดินที่ล้อมรอบพระอุโบสถ ซึ่งมีจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องรามเกียรติ์ที่มีความละเอียดและสวยงาม สถาปัตยกรรมของระเบียงคดมีลักษณะเป็นไทยแท้ โดยใช้เสาและหลังคาทรงไทยที่ประดับด้วยลวดลายต่างๆ ศาลาลายและหอระฆัง ศาลาลายและหอระฆัง เป็นอาคารขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในพื้นที่วัด ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และเป็นที่พักสำหรับพระสงฆ์ ศาลาลายมีลักษณะเป็นศาลทรงไทย เปิดโล่ง ส่วนหอระฆังมีลักษณะเป็นหอสูงที่ประดับด้วยลวดลายไทย
โดยในวันที่พวกเราไปนะครับ ก็ได้มีการสวดโอ้เอ้วิหารลายด้วยนะครับ การสวดโอ้เอ้วิหารลายนะครับ บางครั้งเรียกว่าโอ้เอ้ศาลาลายนะครับ ตามลักษณะสถานที่ในการสวดนะครับ คือการสวดทำนองกาพย์กลอนของเด็กนักเรียนนะครับ ที่สวดกันในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ และเพื่ออนุรักษ์ภาษาภูมิปัญญาไทยนะครับ ซึ่งจะสวดกันตามศาลาลายนะครับ หรือวิหารลายที่อยู่ล้อมรอบพระอุโบสถนะครับ โดยพวกเรานะครับก็ได้มีการถ่ายคลิปบางส่วนมาเป็นตัวอย่างนะครับ
ผีเอิงเอิงเอยไฟเอิงเอิงเอยไม่มี เอ เอ้ยปลาเอ้ยมีไข่เอ้ยดูดื้อเอ้ยถือเพิ่งเงยแต่ใจเพิ่งเงยที่เพิ่งเงยไข่ได้ แก้ไขเอ้ยในเพิ่งเงยเท่านี้
ศิลปะของวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว เป็นศิลปะที่สะท้อนถึงความงดงามและปราณีตของศิลปะไทยแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัว และมีความสำคัญทั้งในแง่ของศาสนาและวัฒนธรรม ศิลปะที่พบในวัดพระแก้วมีหลายรูปแบบทั้งจิตรกรรม ประติมากรรม และการตกแต่งอาคารที่มีเอกลักษณ์ ลักษณะเด่นของศิลปะในวัดพระแก้ว จิตรกรรมฝาผนัง จิตรกรรมฝาผนังในวัดพระแก้วมีความสำคัญและเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะในระเบียงคดที่ล้อมรอบพระอุโบสถ ซึ่งมีการวาดภาพเรื่องราวของรามเกียรติ์ ซึ่งเป็นวรรณคดีไทยที่สำคัญ ภาพจิตรกรรมเหล่านี้มีรายละเอียดที่ละเอียดอ่อน สีสันสดใส และเทคนิคการวาดที่ปราณีต ภาพจิตรกรรมภายในอุโบสถ บอกเล่าเรื่องราวทางพุทธศาสนา เช่น พุทธประวัติและนิทานชาดก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความศรัทธาในศาสนาของคนไทยในยุคนั้น ประติมากรรมและรูปปั้น วัดพระแก้วมีประติมากรรมและรูปปั้นที่สวยงาม มีความหมายเช่น รูปปั้นยักษ์ทวารบาลที่ตั้งอยู่หน้าประตูทางเข้าระเบียงคด รูปปั้นเหล่านี้มีลักษณะเป็นศิลปะแบบไทยที่มีการตกแต่งด้วยลวดลายและสีสันที่โดดเด่น พระแก้วมรกตซึ่งเป็นพระพุทธรูปประธานของวัด แกะสลักจากหยกสีเขียวเข้ม และประดับด้วยเครื่องทรงตามฤดูกาลต่างๆ เป็นศิลปะที่ปราณีตและถือเป็นพุทธรูปที่สำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรมอย่างยิ่ง งานประดับกระจก การประดับกระจกเงาเป็นอีกหนึ่งลักษณะงานเด่นของศิลปะที่พบในวัดพระแก้ว การใช้กระจกที่ถูกตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วประดับบนพื้นผิวอาคาร เช่น พระอุโบสถ หอพระมณเฑียรธรรม ทำให้เกิดประกายแสงสีที่สะท้อนแสงได้อย่างงดงามเมื่อกระทบกับแสงแดด งานประดับกระจกเงาเหล่านี้มีความละเอียดอ่อน และต้องใช้ความสามารถในการประดิษฐ์อย่างสูง ซึ่งแสดงถึงความชำนาญของช่างไทยในสมัยนั้น งานปูนปั้นและปูนปั้นประดับ ปูนปั้นในวัดพระแก้วมีลวดลายที่วิจิตรบรรจง โดยเฉพาะในส่วนของเสา ฐาน และองค์ประกอบต่างๆ ของอาคาร ลวดลายปูนปั้นมักเป็นรูปดอกไม้ ใบไม้ หรือสัตว์ในตำนานที่เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะไทย ปูนปั้นประดับบนอาคาร แสดงถึงความประณีตและฝีมือของช่างไทยในยุคนั้น โดยมีการใช้เทคนิคที่ซับซ้อนในการสร้างลวดลายที่มีความละเอียด ศิลปะการประดับทอง การใช้ทองคำในการตกแต่งเป็นลักษณะของศิลปะในวัดพระแก้ว ไม่ว่าจะเป็นการปิดทองบนองค์พระเจดีย์ หรือการประดับทองบนอาคารต่างๆ ทำให้วัดพระแก้วมีความสง่างามและเปล่งประกาย งานทองที่ปรากฏในวัดพระแก้วเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีความสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมในวัดพระแก้ว พระอุโบสถเป็นอาคารหลักของวัดพระแก้ว ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สถาปัตยกรรมของพระอุโบสถเป็นแบบไทยประเพณี มีลักษณะเด่นคือ หลังคาซ้อนกันสามชั้น ประดับด้วยช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ และกระจกสีที่สะท้อนแสงได้งดงาม ฐานของพระอุโบสถยกสูง ตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น และเครื่องกระเบื้อง ภายในประดิษฐานพระแก้วมรกต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญที่สุดของวัด พระศรีรัตนเจดีย์ เป็นเจดีย์ทรงระฆังมีสีแสงทองอร่าม ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระอุโบสถ สถาปัตยกรรมของพระศรีรัตนเจดีย์แสดงถึงความเป็นไทยแบบดั้งเดิม โดยเฉพาะลวดลายประดับที่ละเอียดและสวยงาม เชื่อกันว่าภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ปราสาทพระเทพบิดร เป็นอาคารที่มีสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างไทยและตะวันตก ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของพระอุโบสถ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ลักษณะของปราสาทพระเทพบิดร แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมไทยในยุคที่มีการรับอิทธิพลจากตะวันตก ระเบียงคด เป็นทางเดินที่ล้อมรอบพระอุโบสถ ซึ่งมีจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องรามเกียรติ์ที่มีความละเอียดและสวยงาม สถาปัตยกรรมของระเบียงคดมีลักษณะเป็นไทยแท้ โดยใช้เสาและหลังคาทรงไทยที่ประดับด้วยลวดลายต่างๆ ศาลารายและหอระฆัง ศาลารายและหอระฆัง เป็นอาคารขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในพื้นที่วัด ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และเป็นที่พักสำหรับพระสงฆ์ ศาลารายมีลักษณะเป็นศาลทรงไทยเปิดโล่ง ส่วนหอระฆังมีลักษณะเป็นหอสูงที่ประดับด้วยลวดลายไทย
วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับวัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมไทย ที่สะท้อนถึงความเชื่อทางศาสนา พระราชพิธี และวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่อดีต วัดพระแก้วไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญของชาติ แต่ยังเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม ประเพณี และความเป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างชัดเจน 1. ศูนย์กลางทางศาสนาและพระราชพิธี วัดพระแก้วเป็นสถานที่สำคัญในการประกอบพระราชพิธีต่างๆ เช่น พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พระราชพิธีบรมราชาภิเษก และพระราชพิธีสรงน้ำพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่คนไทยเคารพบูชา และมีพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตตามฤดูกาล ซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญและมีความหมายทางวัฒนธรรม 2. วัฒนธรรมการบูชาและความเชื่อ การบูชาพระแก้วมรกตเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อทางศาสนาของคนไทย โดยมีความเชื่อว่าพระแก้วมรกตมีอิทธิฤทธิ์ในการปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุข การเข้ามาสักการะพระแก้วมรกตถือเป็นกิจกรรมที่คนไทยทำเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และขอพรให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง 3. สัญลักษณ์ของความเป็นไทย วัดพระแก้วเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล สถาปัตยกรรมและศิลปะที่ปรากฏในวัดพระแก้ว แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยที่มีความละเอียดอ่อนและปราณีต การใช้ทอง กระจก และลวดลายไทยในการตกแต่งอาคารต่างๆ สะท้อนถึงความงดงามและความศักดิ์สิทธิ์ที่มีความหมายลึกซึ้งทางศาสนาและวัฒนธรรม 4. การท่องเที่ยวและการเรียนรู้วัฒนธรรม วัดพระแก้วเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ การเข้ามาเยี่ยมชมวัดพระแก้วไม่เพียงแต่เพื่อสักการะพระแก้วมรกต แต่ยังเป็นโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะ สถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมไทย วัดพระแก้วเป็นสถานที่ที่ใช้ในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้กับชาวต่างชาติ ผ่านการจัดแสดงและการนำชมวัดที่มีการอธิบายถึงความหมายและความสำคัญของศิลปะและวัฒนธรรมไทย 5. การอนุรักษ์วัฒนธรรมและศิลปะไทย วัดพระแก้วเป็นตัวอย่างที่ดีของการอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาจิตรกรรมฝาผนัง การบูรณะอาคารและองค์ประกอบต่างๆ ของวัดอย่างสม่ำเสมอ วัดพระแก้วเป็นสถานที่ที่ส่งเสริมการศึกษาและฝึกฝนในด้านศิลปะไทย โดยมีการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ ที่เน้นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทย
พระราชพิธีสำคัญที่วัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เป็นสถานที่สำคัญในการประกอบพระราชพิธีต่างๆ ของพระมหากษัตริย์และราชวงศ์ไทย พระราชพิธีที่จัดขึ้นที่วัดพระแก้ว มีความสำคัญทั้งทางศาสนาและวัฒนธรรม และถือเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของไทย พระราชพิธีสำคัญๆที่จัดขึ้นในวัดพระแก้วมีดังนี้ 1. พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพิธีสำคัญในการขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์ใหม่ ในพิธีนี้ พระมหากษัตริย์จะทรงรับน้ำอภิเษกและทรงมุรธาภิเษก รวมถึงการถวายพระราชสาสน์ ถวายพระพรชัยมงคล และการถวายเครื่องราชกกุธภัณฑ์ หลังจากพิธีบรมราชาภิเษก พระมหากษัตริย์จะเสด็จไปยังวัดพระแก้ว เพื่อสักการะพระแก้วมรกต และถวายพระพรชัยมงคล เพื่อเป็นสิริมงคลในการครองราชย์ 2. พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกต พระแก้วมรกตเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ที่มีเครื่องทรงเปลี่ยนตามฤดูกาล 3 ครั้งต่อปี ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้เปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตด้วยพระองค์เอง การเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตถือเป็นพระราชพิธีสำคัญ และมีความหมายทางศาสนาและวัฒนธรรม เป็นการขอพรให้บ้านเมืองมีความสงบร่มเย็นและเป็นสิริมงคล 3. พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ จะมีการถวายพระพรชัยมงคล และการทำบุญตักบาตรที่วัดพระแก้ว เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่พระมหากษัตริย์และประเทศชาติ พิธีนี้เป็นการแสดงความเคารพและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ รวมถึงเป็นการรวมใจของประชาชนในการถวายพระพร 4. พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติ พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติ เป็นการฉลองการครองราชย์ของพระมหากษัตริย์ ที่ดำรงอยู่ในราชสมบัติครบจำนวนปีที่กำหนด เช่น 25 ปี 50 ปี เป็นต้น ในพิธีนี้พระมหากษัตริย์จะทรงประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล และเสด็จไปยังวัดพระแก้ว เพื่อสักการะพระแก้วมรกต และทำบุญถวายพระราชกุศล 5. พระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ วัดพระแก้วเป็นสถานที่ในการประกอบพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลในโอกาสต่างๆ เช่น พิธีทำบุญถวายพระกุศลเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หรือวันสำคัญของราชวงศ์ การบำเพ็ญพระราชกุศลที่วัดพระแก้ว เป็นการแสดงถึงความศรัทธาและเชื่อมโยงระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับศาสนา และยังเป็นการส่งเสริมศีลธรรมและวัฒนธรรมไทย
และต่อมานะครับเราได้มีการไปสัมภาษณ์นะครับ คนที่มาเที่ยวนะครับในวัดพระแก้วนะครับ รวมถึงคนที่มาสักการะบูชาในวัดพระแก้วด้วยครับ
มีความรู้สึกยังไงอะพี่มาวัดพระแก้ว
ก็มีความสุข แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนที่บอกว่าเป็น legacy เป็นสมบัติของคนไทย แล้วก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นไทยเป็นเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สร้างการรับรู้ประเทศไทยในสายตาชาวโลกเนี่ยว่าก็เป็นประเทศที่มีอารยธรรมมีวัฒนธรรมที่ยาวนานอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราจะสามารถแบบเหมือนว่ารักษาวัฒนธรรมแบบนี้ยังไงเหรอคะในความคิดของพี่
ก็ต้องดูแลรักษาดูแลครับ แบบก็ไม่ไปทำลายไม่ไปขีดเขียนตรงไหนเขาห้ามจับก็อย่าไปจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โซเชียลมีเดียก็สำคัญก็เนี่ยถ่ายคลิปอะไรกันไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบทุกคนจีนมาต่างชาติมาเขาเห็นเขาก็อยากจะมาชื่นชมอะไรเงี้ยมันก็จะสร้างไวรัลได้อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องเคารพสถานที่ด้วยเคารพวัฒนธรรมที่เรามีอย่างเงี้ยว่าโอเคเป็นวัดก็ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยแต่งกายให้สุภาพอะไรประมาณเนี้ยครับก็เคารพวัฒนธรรมแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่ต่อไปรักษาให้คงอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณป้าชื่อลูกน้ำค่ะ
คุณป้าลูกน้ำนะคะขอ
ค่ะ
พวกหนูก็คือจะเอา ความคิดเห็นนะคะไปทำรายงานก็คือมันจะเป็นแบบเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ของเกี่ยวกับพวกวัดพระแก้วอะค่ะว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้ ขอโมทนาสาธุนะคะ โอ้ บุญใหญ่ บุญใหญ่ อ่ะ ลูกมาเลย
คุณป้าแบบประทับใจอะไรในวัดพระแก้วคะ
ประทับใจมากเพราะว่าวัดพระแก้วมีความเก่าแก่ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศชาติ และพระแก้วเนี่ยมีความสำคัญต่อศาสนามาก แล้วพระแก้วเนี่ยเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เราเกิดเป็นคนไทยในแผ่นดินไทย เราควรจะสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง
อันนี้คุณป้ามาวัดพระแก้วบ่อยไหมคะ
เดือนละครั้งค่ะ ถามถูกคนใช่ไหมคะลูก
เดือนละ <laughs> ถูกค่ะคุณป้ามาแต่ละครั้งคุณป้าคิดว่าชาวต่างชาติเยอะไหมคะ
โอ้โหมาก อันนี้พูดในทางโลกนะคะ พูดในทางที่ป้าเห็นนะคะ ศาสนาเนี่ยนำเงินเข้าประเทศชาติเยอะมาก พูดได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เรื่องจริงทุกวัด และศาสนาต้องขอบคุณศาสนานะ แล้วขอบคุณพระมหากษัตริย์ไทยที่บำรุทำนุงไว้ให้เราอ่ะ ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ
คุณป้าคิดว่าเราควรอนุรักษ์และดูแลวัดพระแก้วอย่างไรในอนาคต
ทุกๆวัดด้วยค่ะ ทุกๆวัดหมายไม่ใช่ถึงวัดพระแก้วนะคะ
ค่ะ
วัดพระแก้วเนี่ยทนุบำรุงค่ะ ชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ใครได้ดูคลิปนี้จากน้องคนนี้ ให้เข้ามากราบไหว้พระแก้วเราเป็นคนไทยเนาะแต่ว่าทุกๆวัดก็อยากจะให้ทนุบำรุงไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนได้ดูได้สักการะบูชาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ วัดพระแก้วมีความสำคัญสำคัญอะไรต่อประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไทยคะ
มาก พระแก้วมีความสำคัญอยู่แล้ว แต่ถ้าหนูเห็นในวัดพระแก้วใช่ไหมคะ จะมีองค์สีเขียว แล้วรองลงมาจะเป็นองค์สีน้ำตาล สังเกตไหมคะ ท่านมีความสำคัญมาก แล้วในวัดพระแก้วเนี่ยมีพระสยามเทวาสิทธิราช 50 ปี ถึงจะออกมาให้เราได้กราบไหว้หนึ่งครั้ง
50 ปี
ถูกข้องค่ะ อย่างนั้นอีก 8 ปีเราจะได้กราบไหว้ท่านหลังจากนี้ค่ะ ใช่ค่ะ พระสยามเทวาสิทธิราช มีความสำคัญยังไง เปิดอากูดูนะคะ
ก็ถามประมาณนี้แหละค่ะ
ขอบคุณค่ะ อาจจะตอบเยอะไปด้วยเลยเนี่ยขอบคุณค่ะ
จากบทสัมภาษณ์นะครับที่เราได้สัมภาษณ์มานะครับ คนไทยนะครับชื่นชมนะครับ แล้วก็ภูมิใจนะครับที่มีวัดพระแก้วเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยนะครับ
อย่าพึ่ง ขายาวขึ้นมาตรงไหน มึงทำไมเพื่อนขายาวขึ้นมาเลยอ่ะ